ทีแล้วโอ้ลงมาเลยว้าเป๊ะเหมือนเฮาเลยนะ มีแต่ป่าดุกจนหมด
ซอกหน่อไม้ก่อนทุกคน
ต้มปลากระซุปก้นเดียวบะม่อนสิป่นนะ อืมป่นปลาพันม่อนทุกคนกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินกันทุกคนเลยนะ
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน มื้อนี้ สาวโมอยู่หน้ามื้อที่สองที่สามแล้วทุกคนเลย มื้อนี้สาวโมหากินได้หลายเติบแล้วทุกคน เมื่อคืนนี้ก็บ่ม่อนเซอร์เบสนะ แล้วก็มื้อนี้ก็สาวโม ได้หน่อไม้นะหน่อไม้เต็มกระตาเลยทุกคนเลย วันนี้เราสิเต็มเครื่องเต็มของเมื่อบ้านทุกคนคือไก่ผู้โง่แล้วเราก็สิเมื่อบ้านนะ บ่รู้จักว่าสิเฮ็ดไปหรือกินมื้อแลงปลาก็ได้หลายทุกคนเด้อปลาประมาณยี่สิบโตแล้วก็ ปลาไหลตัวหนึ่งทุกคนแล้วก็ มีหน่อไม้หน่อมันเมื่อตอนเขาแม่อยู่บ้านทุกคน ช่วงนี้สาวโมบ่ค่อยได้เมื่อบ้านแม่อยู่ทางพุ้นนะเพราะว่า หาคลิปก่อนทุกคน หาคลิปลงก่อน บ่แล้วจั่งเมื่อบ้านยังบ่ได้เมื่อเลย อาทิตย์นี้สาวโมบ่ได้เมื่อบ้านเลยทุกคน ไปเบิ่งเลยสาวโมสิไปหาเกือไก่ก่อนเกือไก่เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมา เอาปลาใส่ถุงใส่ผลแล้วก็เมื่อบ้านทุกคน ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงแลงแล้วล่ะ น้ำสร้างบ่หม้อนี่บ่คือน้ำสร้างหน้าค่อยนะทุกคนปืดขนาด ไก่กำลังมาทุกคน แล้วทุกคนเกิดไก่กันแล้วล่ะ มาทุกคนเฮอบะมอนเพิ่นเทป่า
เบิ่งป่าบะม่อนเสียมือต้อนแหม่ได้ทุกคนนะ โอ้พอทีแล้วโอ้ลงมาเลยว้า
ตอนนี้
เป๊ะเมื่อเท่านั้นนะ มีแต่ปลาดุกจนหมดทุกคนเลยนะ
โอ้มีแต่ปลาดุกตัวนี้
ปลาดุกกับปลาไหลตัวนึงทุกคนเลยปลาเอี้ยนนะไม่แม่นปลาไหลทุกคนบ้านคนเอิ้นปลาเอี้ยน
เอิ้นว่าเย็น
เจนปลาเอี้ยนนั่นแหละ
เออ
แต่บางบ่อนสิเอิ้นปลาไหลทุกคนแม่นบ่
ปลาไหลประเทศไทยเรียกว่าปลาไหล
ประเทศลาวเอิ้นว่าปลาเอี้ยน
ชื่อคู่นี่มือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ลุยๆอันนี้ทุกคนเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้มันนี้สามโมมานอนหน้าหารกินมือ
ตกตะแทะ
คือแม่ทุกคน
ตกตะแทะใกล้กินใกล้กิน
อือฮึ อย่านะ เออ ขันปลาดุกนะเขาบอกขี้งอได้ขันปลาคอนี่มันดองปุ๊ดปุ๊ด ทุกคนชนะได้บักหลายๆเลย
อืม
บักซุมห้าวกินกะน้ำบโทนโมเนาะ ทุกคน อันนี้สีมือพันม่อนล้วนๆทุกคนเลยสโมมีได้ต้องนำเลยได้ปลาดุกป่านี่นะพันม่อนไปเซิร์ฟเมื่อคืนนี้ได้ทุกคนเลย
ใช่เหรอคน
ส สโมน่ะบอมานนะนะบอมอนน่ะมานทุกคนเลย ดูจากซิทแพคกล้ามแล้วนี่อืมหากินมาน
เบิ่งได้กว่าความขี้โม้ทุกคนเอ้ย เต็มกระต้าทุกคนอันนี้เฉพาะหน่อไม้ไรนะแล้วก็อันนี้ หน่อไม้บงทุกคน หน่อไม้บงอันนี้เดี๋ยวสโมเสียงโฮมใส่กัน หน่อไม้บงกับบักละลายทุกคน เสียมือฮื้อเขาแม่เอ็ดกินอยู่บ้าน มาหน้าหาเอาตามโหตามโซนนี้ได้ทุกคนหน่อไม้กะ บ่อึดแนวอยู่ในกิน เอาหน่อไม้เก็บตัวนี้แล้วกะ กระต่ายนี่เขาสิเซอร์เพิ่มนะ
เลือสโมเมื่อบ้านแม่เท้านะ
ฮะ
เลือสโมเมื่อบ้าน แม่นะ
ยังบ่มั่นใจทุกคนเดี๋ยวชะมูซิมือแข่งขโมนนะ
สโมเมื่อบ้านเกิดทุกคนเลย
โอแม่นบ้านเกิด
มันเกิดแม่
บ้านเกิดของแม่สะโมทุกคนอยู่แขวงคำมูล
สโมนี่มาไก่เลยทุกคนมา
เมืองหน้ากาย
มาแต่แข่งขโมนเมืองหน้ากายทุกคนเลยบ้านทงเมืองโลง
แขวงคำมูลผู้ใดทุกคนถ้าติดตามเดี๋ยวสะโมชิ มือหาอยู่หากินอยู่บ้านไม่เท่าเมื่อเบิ่งวะบ้านไม่เท่านี่ใช้ชีวิตอยู่แบบเลอดำรงชีวิตแบบเลอชาวบ้านเขาอยู่กินแบบเลอนะ
คือกันกับที่ห้าวแหล้วกินปูกิน
บ่บ่คือ
ก็คือแล้วกินปลากินปูคือกันนะโม
บ่คือใด
กินชิ้นกินไห่กินข้าวคือกันนะ
เฮือนเฮือนชานบ้านช่องเขาก็แบบอุปกรณ์ที่เขาใช้
โจมีคือกันว่าอุปกรณ์กับพาเสพคือกันนี่แหละ
ดำรงชีวิต บ้านมันบ่ได้คือแบบนี้เด้เฮ้ยเอ้ยไก่ตากะหยังก็เป๋ๆป่าๆไปเป็นนั้น เดี๋ยวเมื่อติดตามทุกคนบ่ฮู้ว่ามื้อเลย
มันเริ่มเมินนะ
ยังบ่มั่นใจว่าเป็นมื้อเลยถ้า ได้มื้อมื้อเลยแล้วสิบอกอีกเทื่อหนึง ไปบ่ม่อน
สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮากะสิมื้อบ้านก็ทุกคนเฮานอนหน้าคืนหนึ่งสองคืนแล้วทุกคนเลย เฮานอนเซอร์เบ็ดกบแล้วก็คืนที่หนึ่งนี่คืนที่สองเซอร์เบ็ดป่ามื้อนี้เฮาสิเข้าบ้านบางทีมื้ออื่นก็สิไปป่าทุกคนเลยมื้อนี้ก็เอาหน่อไม้มาเฮือแม่แล้วก็เอาปลามาเฮือแม่ทุกคนเลยอยู่บ่อรถนี่
เปล่าแหละ ป้าทุกคนเต็มเครื่องเต็มของเรียบร้อยแล้วเฮาบ้านเลยบัดนี้ เฮาไปนอนบ้านทุกคน นอนหน้าสองคืน มามอนลุย ห่างกันยะขนาดทุกคนทางไว้หน้ากัน ไป
บายบาย
โอ้ทุกคนบรรยากาศ ยามแลง ประมาณห้าโมงแล้วนะแต่ว่าตะเวนยังสูงอยู่ทุกคนเลย โอ้ตรงหน้า
บอลไง
ตรงหน้ายามแลงคอยเห็นภูเห็นผาพร้อมทุกคน โอ้
อันนั้นคือผาตัวบะมอนเคยไปทุกคนค่อยสู้แสงตาเลยนะ
อืม มามอนคอยลงมาก็เห็นฮอตพีทุกคนเอง
อ่าทุกคน
ทางมาหน้ามามอนในด้านหลายขนาด
สิบแปดด้านทุกคนเลยเพื่อที่ห้อนหน้านะ ประตูนะสิบแปดประตูทุกคนเลยเขาอ่านโหเพราะว่าหน้าไก่ แต่โมกะ เมยได้จักน้อยเพิ่นเฮอเพิ่นขับรถเพิ่นก็บอกขับทุกคนเพิ่นจะขายโหเพิ่นว่านี่
ไป
ยิ้มเปื่อยแล้วไป อดีตสโม มาเรื่อยๆได้แถวนี้ทุกคนเลย
มาหามาบอนทุกคน
โมลากมาหาคอยลัดลงมาหน้านี้ทุกคน
เสน่ห์แห้งโคตร
คอยนี่ไม่ได้ไปหาสโมนะทุกคนเลยสโมนี่มาหาคอยแบบมัน ย่ามมัน อันนั้นอันนี้เพิ่นก็ลากมาหายอดๆมายางมานี่ทุกคนเพราะว่าคือคือบ้านเพิ่นอยู่หน้าคอยกัน เพิ่นยอดๆมาหาทุกคนเลย
มา เจอด่านละ
บ่ได้ได้สโมนะ พอละ
ไป
หอยหนามวะ
บาดนี้หอดทางใหญ่แล้วทุกคนเลยหอดนั้นละบ่ได้ไขประตูแล้วบาดนี้ไปลุย ทางมาหน้ามะม่อนกันได้ลาดมาทางผีทุกคนเลยเพราะว่าไปทางพุนบ่ได้ขี้ตมหลาย ลาดมาทางใหญ่ทางหลง
บอล
อ่าจะตุ้ยนุ้ย
บอทอดมาตรฐานสัตว์ตุ้ยนุ้ยล่ะ ลึกแท้
โอ้หมดครับสามโมงค่าเดี๋ยวนี้น้อยจะหน้าพุ่น เรื่องแท้
ว่าได้นะอยู่ในกินหลายเท่าไหร่
แมนแมนไปหาอันนั้นมาจ้ากันนะฮะ
เอา
นุ้ย
แมนไผ่ไปจีจีจีสักคนไปจักกันฮะ
เลย
ทอดลึกแล้วจะจ้อยมาเลยเนาะ
เอ้า คิดฮอดละดำไปสองมื้อนึงคิดฮอดละ
ฮะสบายดีระดับสบายดีแล้วนะ
อืมมาทอดยังบ่ได้สบาย
สบายดีทุกคน ยังว่าสิลงไปกู้สองมื่นนี้จักจะได้หรือไม่ได้
ยังบ่ได้ลงคลิปประมาณสามมื้อแล้วเนาะ
โอ้หึงตัวเลย
กูชนะ
จักนักกุจานนี้ไม่ได้แล้วนักกุจาน
นักกุจ่านี่ถามแล้วมึงนั้น
เดี๋ยวไป จูนเบอร์นะ
ดูสวรรค์
ฮะสโมเอา
เลือตามห้องเมืองอะนะ
สโมเอาปลาขึ้นแล้ววันนี้อัดไว้ลึบ
ตาได้ของต้นยาทุกค้น
โอ ได้เพื่อได้สโมมาจะนอนหน้าเซอีแทงอะไรมา
แช่อีแดงเอาลูก
ว้าว เดี๋ยวพี่มาขอแล้วเดินหน้าขอบานะเต็มบ็อกเซอร์เลย โอ้มาเย็นได้นะ
โอ้
ปลาดุกไปเย็น
โอ้ ทำไม ทำไม
โอ้ตูลุงตุ้ยให้ละบานี่
เอาเดียว เอาน้ำเต็มเดือ
ฮอดเฮินฮอดซาดแล้ว
เอาแม่หาเรือประกบดู
โอ้ขังป่าโชน้ำลายเด้อเฮ้ย
อันนี้ นี่ ขังที่กินลายมือทุกคนเลยขังน้ำลาย
ขังแต่แอ่งง่ายเลยทุกคน
เย็นตายเลยให้ตัวเดียวเย็นนี่
ปลาดุกคนนั้นทุกคนสับปลาดุกพันนี่ลอยเลยลอยเลย
พอจะใส่พอดีซ้ำใส่นี่เนาะลูกแม่เดียวนะสามี
นี่จะใส่เดียวเลย
มาฮอนเฮิร์แล้วทุกคนว่าสีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินป่นปลาทุกคน ป่นปลาดุกนะ ขังไว้อยู่นี่รวยลายรวยลายทุกคนเลย สิป่นปลาก่อนทุกคน เสือก็มาฮอด บักโลกับบ่มาตะไฮเลย นี่สโมสิต้มสี่ตัวทุกคน ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกสามตัวทุกคน เดี๋ยวสีมาเฮ็ดโคก่อน เรียบร้อยทุกคน จักสิเหลือปลากันนะ ไปเอาไปต้มปั่นกันทุกคนเลย ต้มป่นกินมื้อแรงนะ ไปเอาไปต้ม เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวสโมสิปรุง ใส่เกลือแป้งโน่แล้วก็นำปลาเดะทุกคน เจียวกินแซ่บๆมัน แมว เคล็ดลับการต้มปลาเราต้อง เสิร์ฟอันนี้ทุกคน
นะ
เสิร์ฟเบอร์มะขามดับกลิ่นคาวทุกคน
คุณจ้า
เสิร์ฟ ฝาหม้อปิดไว้ทุกคน ฝาเปิดอีกนะ มาเพาะอันนี้กันทุกคน แล้วเอากระด้งมาหนึ่งกระด้งตามมาเฟสเลยนะ นี่ทุกคนเอาไม้สมอง
ลงบ้าน
ได้บ่หลายปะเลยทุกคนนะมีหน่อไม้บ่งนั่นหน่อไม้บ่งหลาย เอามาเก็บเอาไปไว้ไปสโมปิดมาเก็บพร้อมทุกคน หรือว่าเอิ้นว่าน้อยหนา มาเก็บ ไม่ไปสิเลย
ไป เพื่อ
อยู่สิมาซ่อมหน่อไม้ก่อนทุกคน ซ่อมแบบนี้เอาไว้ต้ม เขาซ่อมหน่อไม้
อ่า น่าจับไอเซอร์ใหม่นะ
น่ะเดินหัวเดียว
เออ พ่อสั่งได้ไม่หลายตึก นายทิมดีระบองมาเตือนอ่ะ เรากำลังเฮ็ดดิน
ต้มปลากระซุปก้นเดียวบ่ม่อนสิป่นนะ ปลาดุกสาม ปลาคอตัวหนึงทุกคนเพราะว่าบ่ไล่เพิ่นเอาหน้าละกินกะ พ่อแม่ พ่อก็อยู่สบายพ่อก็ไข่ เบิ่งสมอ
นี่ทุกคน หน่อไม้ที่เราซ้อมได้อันนี้หน่อไม้ลายทุกคนเลยส่วนหน่อไม้บงนี้เราสิเอาไปฝากไปให้ยานะอยู่บ้าน ผักขะยาพูน กินกิน เอาหูปลาก็กินได้มื้อนี้ได้
มันยังหอนอยู่
เป่าเฮอแล้ว
แต่ว่าพี่
เตียว กินข้าว
เออมองไหมนี่ก็พอได้ปอดบาดเลยนี่ เนาะมันไม่ทันนี่เราค่ะ
อืม
ตัวนั้นจุนะ
สโลว์อยู่เฮ็ดคลิปก็มันก็บ่งาม
เดี๋ยวจม บะม่อนแจ่วปลาทุกคนเลย
นี่แจ่วปลาคอเท่า
ป่น ป่นปลาเนาะ
ป่นภาษาบ้านคอยเอิ้นว่าป่นทุกคนปลาดุกอันนี้ เป็นพ่อโคก็ได้ทุกคน เป็นผู้หาก็ได้ครบหมดนะบ่มอนอยู่ทุกคน มันบ่ได้เป็นเมแล้วก็
เอ้ย
ยิ้มเป้ยแหละ
ได้เป็นแม่
อืม
บ่ม่อนน่ะเป็นสาวประเภทสอง เอวน้องแน่งน้องแน่งตามคันหน้า
จะหาเบิ่งจะเพิ่นหน้าหน้า
เต็มอยู่มันมีโหโหเท่าเซอร์เบสแถวนั้น มอนป่นนี่
ชิเลยบอน
นี่ทุกคน มามอนป่นนี่นี่ป่นปลาดุกสีคุ้นๆคักเลยนี่ เอาน้ำยอดใช่แน่ทุกคน
ยอดใช่ปะ
ให้มันแซ่บ
ช่วงนี้บ่ม่อนบ่ทันขึ้นป่าบ่ทันได้มานะทุกคน
มืออื่นได้ มืออื่นมามอนก็ลุยเลย อืมป่นปลาพันม่วนทุกคน เปิดแต่แซ่บได้ อืม ป่นปลาดุกมันสิคุ้นๆทุกคน
ปั้นสำนิกาบิวไป
มาทุกคนกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
กินกันทุกคนเลยนะ มือบ่มีกะ
มื้อนี้
ทอดเจ้าปลา
ยังบ่มาเนาะ
ลำโบงเลยล่ะ
จุเข้ามาพี่ก็จะมา
แล้วมาไว้
มาซื้อลูกเสือกิน
กินตี
ทำไม่ใช่ไม่เยอะข้าววะ
เอาพูดถึงก็
โอ้
อืม
ใช่ล้างมือนี่เนี่ย
หมด หมดเลย
หมดเลยดิ
ยังไงอยู่มากันดู
เวลาเสด็จกบ
แต่ไม่ใช่ก็แม่ไม่ได้อาบน้ำในห้าหกมือวะ
แม่นั่นแหละ
คือมันเป็นเจ้าเก้าอยู่เฮ้ย
โง่มันหักซัก
ผมก็ไม่ได้บีเลย
ฮะ
ไม่บีเขาจะจะ
บ้านเพื่อว่าเลยชอบ
ขึ้นบ้าน
อิ่มละ อิ่มละ คำเดียวข้าวกินน้ำก็
อย่าเอิ้นเพื่อแม่
เออ
งั้นไปสิ อืม
น้อยประเทศจะเจอมัสดีนิ่นนะ
อืม ทอนมาละ
มา
มาแล้วมาทอน
เอาเท้า
ได้แล้วบ่สองนี่
ยังเลยทุกคนเลย จักสิได้ไม่ได้แล้วนี่กะ
ท่อนอุกอังข้าวกับไม่แซ่บ
เดียว
นอนก็บ่รับ
มันเข้าทำประตูมันซื้อมาไล่เลย
<laughs> เอาเขาจะมาตุ่ม
เราลุ้นทุกคนจะได้บ่ได้คันมีได้ก็ได้เปิดช่องใหม่
เริ่มต้นใหม่กัน
คุยตามหนึ่งคนเนาะ ลงหนึ่งชั่วโมงไม่มีการดู
เข้าไว้แซ่ป่ะเนี่ยโทรศัพท์เฮก็ ไม่ได้แซ่พอได้มันคลิป เดี๋ยวกูสองได้ไหมนะ ไม่ได้ยังแซ่ไหม ตอนนี้ถามไม่เรียกเลยเนาะ
กดอีกจังหน่อยก่อน
เรียกช่วยมั้ย
เด็กไม่เรียกเป็นโทรศัพท์ได้
ไม่ใช่ทำถ้ามีว่างก็อยู่
เอาเรื่องนี้ครับ โอเค
น้องผมเขาเรื่องคนเดียว
ไม่เรียกเป็นเลย ลงตั้งลงไปกินเลยแต่ว่า เคยเรียกพาไปศูนย์มันไม่ทำจากศูนย์ ไม่เรียกพาไปศูนย์ เยอะตอนแรกแต่มอนเซอร์ตอนนั้นยังน้อยยังรู้
อยู่เลย
บา
ตัวนึงนั้นเราหลุดตรงยน การทะเว้า
ห้องผมเข้าสไลด์ตะเบา มันสลิปปุ๊บบ้านเดียวโธ่ หายเลยปลุกเลย
ที่รถไปไหน
เอารถเถอะนะ
โอเค ขับไปดูไว้แล้วไปพวก
เออนั่นเราขี่รถไปนะ
สบาย
เห็นได้บ่ว่า
มีสองคนก็ได้เป็นกันไป
เออเออที่เอา มันคือ ได้ทุกทั้งหมด
รถเท่านั้นกูจานนะ
มันพูดไป
เพราะรักกันน้ำมันคือรัก เพราะ น้ำมั้
บ่ไล่เพิ่นเอาไปใส่เบ็ดต่อทุกคนเลยเพิ่นเอาไปเสื้อเบ็ดกบ
เราต้นตรงเบ็ดดังนะอะไร
เศร้าล่างโมเอเทอีสามล่าง
ลายเพิ่นไอ้เท
โม่และเทจะหมดเพิ่นไปเสื้อเบ็ดป่าผู้เดียวเพิ่นไปเบิ่งเสื้อเบ็ดยังน้อยเดียว มันยัง
มาเยอะประมาณตื้มนะ
ห่อถือไปชีพเจ้าดังเนอะ
เศร้าล่างเทจนหมด
เขาเขาถือของตัวไปเขาถือของทอดไป
เสื้อแล้วลืมพร้อม จะว่าเสื้อแล้วทีมพร้อมสมมุติเสื้อเบ็ด เสื้อแล้วทีมพร้อมทุกคนลืมเลย ไปถามหาแล้วโรยเล่ข้าวไข่ทอดอะไร
เฮ็ดเบาเป็นมัน
หายแล้ว เฮ้ยบ่ย
เฮ็ดกินชูกินแล้วก็ล้างมันนี่ทุกคน ชอบนี้แล้วเนาะ ครั้งแรกของปีบ่
บ่ได้คนนี้นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็มีแต่ผ่านหม้อนี่แหละ
คุณน่ะ
ไม่ป่านนี้ลูกนึ่งเที่ยมื้อเสาร์มาก็มีแต่บ่หม้อนี่ทุกคน
แย่ง
ชงบ่ได้อัดคลิปเพิ่นเนาะทุกคนเนาะมันก็มีแต่บ่หม้อนี่แหละ ล้างถ้วยล้างโบ่งก็นะ เบิ่งแล้วก็นะความละเอียด
เข้าเข้ามื้อเช้าได้จ้ะ
ข้าวมื้อเช้ากับผ่านหม้อลูกนึงผู้เช้า
อืม
แม่น่ะบ่ได้ต้องเธอเลยทุกคนเลยแม่น่ะนอน ว่าจะขออนุญาตนอนตัว
นอนตดอยู่ เขาบอกเป็นไหม มาตั้งจบบลีค่ะ
แม่น่ะนอนนอนอยู่ทุกคนเลย
บ่ บ่เฮอแม่ลูกนึงข้าวเลย
แล้วแม่เมยทุกคนเลย
อืม
บ่ได้เฮาแม่ลูกนึ่งข้าวนะมีแต่ผ่านม่อนนี่แหละเอ็ด
เออ
ดีเป็นไปแล้วบ่
ลูกแล้วหากินให้กินแล้วก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำไม่บ่
หากินกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึ่งข้าวนึ่งน้ำสวนนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้ได้ทุกคนเลย
บ่ <laughs> กิเลสเด้ บาดนั้นรับหลังเนี่ยจ้ะ
รับรับหลังกับสอนเอาปั๊บปั๊บคือกันเนี่ยได้ทุกคนเลยก็คือการแบบแสดงก็เห็นในคลิปแรกทุกคนบอมอนนะในเลิกกันแนวนั้นเลยทุกคนเลย
<laughs>
มีเคยไปลิ้นไปเที่ยวได้
คนกินอิ่มแล้วก็ต้องให้บริวารทุกคน บักโลนี่เพิ่นไปให้ไปโซนคู่มือทุกคนเลย
ไปนอนเฝ้าไห้โหลนี่ขี้โหลมึงเอ้ย
เบิ่งกว่าคนเยอะ
เบ้อ
อย่าตีมัน
ไอ้ ไอ้สัสอืมมานี่มานี่ บักอันนี้เบ้อถูกยาพาวดิถูกยาพาวดิมายืนเล่นแถวนี่
<laughs> ยืนเล่นแถว
เบิ้งถ้ากู เอาไปก่อน
<laughs>
เนี่ย
ต้องแบ่งกันได้ทุกคนเด้อคันกินน้ำกันนี่ครบกันนะ
เอาไอ้ดำมาพี่มึงนะ
แบ่งกันกิน
โลแล้วนี่โอ้มันหมดแล้วนะ
เฮ้ยบักโลบักโลหลายนะบักโลบ่ได้กินข้าวเลย
โลไปนอนไห้ทุกคนดูก็มู่บักอันนี้นะได้เพื่อแล้วมั้ง
อ่ะจับดู
เบิ่งเห็นแต่กระดูทุกคนไปนอนเฝ้าไห้ไปนอนเอาเพราะคนมันที่ไปก็ไป ไปนอนมีมาจะเธอไปเช้าหิวข้าวอะไรรอจังมาก
บัด บัดหาคนบ่เห็นแล้วก็โอยบ่
น้อยน้อยอยู่เฮิรนพี่
โอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบกันใหม่คือเก่าทุกคน บ๊ายบายคลิปนี้อาจสิบ่ยาวทุกคนเอ้ย คลิปนี้อาจประมาณสิบปลายนาทีทุกคน สาวโมถ่ายมาแต่หน้าหน่อยนึงนะมันบ่ทันมีพี่เด้อเฮ็ดทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าสิ หาคอนเทนต์ดีๆมาฝาก เอฟ ซี ฝากติดตามสาวโมเด้อบ๊ายบาย